พูดว่าอะไร
Hello, my name is สัญลักษณ์พลเรือง Today I talk about Unit thirty-four Present Perfect. Present Perfect one. We use the present perfect for experience in our life up to now. We are not interested in when dating happiness. I had a for my peace up to now. He's been very lucky up to now. Two. If received a prize, I haven't received a prize. He's won the lottery. He has not won the lottery. Legend not experience. When we talk about experience, we often use ever and never. Have you ever won anything in your life? I've never bought a ticket in my life. When we thinking about experience, we use have, has been at the present perfect of go. She's been to China. She's gone to China. Present perfect question and short answer. Have you ever messaged a pen? Yes, I have. No, I have not. Has she ever been on T V? Yes, she has. No, she has not. Thank you.
Hello, my name is รัชชานนท์ สอนอาจ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายต่อเนื่องจากเพื่อนผมในเรื่อง Past Perfect หน้า สามสิบสี่ นะครับ Past Perfect นั้นจะบอกเวลาเกี่ยวกับช่วงเวลาในอดีตต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเกิดขึ้นครั้งใดครั้งหนึ่งหรือหลายครั้งก็ได้นะครับ ทีนี้ โครงโครงสร้างของ present perfect ก็คือจะใช้ประธานบวก verb to have had บวก verb ช่องที่สามนะครับ ถ้าถ้าเป็นประธานเป็น I you we they ให้ใช้ has เอ้ยให้ขอโทษนะครับ ให้ใช้ have บวก verb ช่องที่สาม แต่ถ้าประธานเป็น he she it ใช้ has บวก verb ช่องที่สามนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และดำเนินต่อเนื่องมายังปัจจุบันนะครับ เช่น I have had a lot of toys ฉันมีของเล่นมากมาย และอาจมีอาจจะมีของเล่นเพิ่มอีกในอนาคตนะครับ หรืออีกอย่างนะครับ หรือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและสิ้นสุดลงแล้ว เช่น It has stopped raining ฝนหยุดตกแล้วและไม่ตกอีกนะครับ ประโยคเรามาดูประโยคคำถามนะครับ ประโยคคำถาม จะมี have has ขึ้นหน้าประธาน เช่น Have you lived here for ten years? คุณอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลาสิบปีใช่ไหม ถ้าใช่ก็จะตอบว่า Yes, I have แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็จะตอบว่า No, I have not ทีนี้เรามาดูในหนังสือนะครับ จะมีคำอยู่คำหนึ่งคำว่า been กับ gone จะใช้แตกต่างกันนะครับ คือ been จะเป็นคำกริยาที่จะไปแล้วกลับมา ส่วน gone นี่ไปแล้วแต่ยังไม่กลับนะครับ ตัวอย่างประโยคในหนังสือเช่น She is been to China ก็คือหล่อนไปไชน่าแล้วกลับมาแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งคือ she she is gone to China ก็คือหล่อนไปไชน่าแต่ตอนนี้หล่อนยังไม่กลับมานะครับ กับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ Thank you.